وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมา พบกัน ในรายการนิติศาสตร์อิสลามซึ่ง ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่า มีการปูพื้นฐานก่อนนะครับก่อนที่จะพาพี่น้องเข้าสู่เรื่อง นะที่ได้กำหนดเอาไว้ซึ่งเรื่องแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงการเรียน การเรียนการสอนเนี่ยก็จะมีลำดับขั้นตอนของมัน นะเช่นอยู่ดีเราจะไปเรียนเรื่องของ ละหมาดสุนัตเลยทั้งๆที่ละหมาดฟัรดูเนี่ยยังไม่เรียนก็ไม่ได้พี่น้องก็ต้องเรียนเรื่องละหมาดฟัรดูก่อน นะครับชูรูตเงื่อนไขต่างๆรุกลต่างๆสุนัตต่างๆและถ้าเกิดหากจะพิจารณาที่มันละเอียดกว่านั้นอีกนะครับก็ต้องไปเรียนไปถึงเรื่องของการอาบน้ำละหมาด นะอาบน้ำละหมาดอยู่ในเรื่องอะไรครับก็เรื่องของตอฮาเราะห์ความสะอาด นะแล้วจะพิจารณาลึกลงไปอีกก็ต้องไปเรียนเรื่องของนะยิส เรื่องของการทำความสะอาดเพราะการทำความสะอาดนั้นก็ถือว่าเป็นเงื่อนไข นะครับที่จะต้อง มีก่อนที่จะปฏิบัติละหมาดจะเห็นได้ว่า แต่ละอย่างแต่ละบทแต่ละเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่สอดคล้อง นะต่อเนื่องกันเกี่ยวข้องกัน ดังนั้นถ้าหากเรามีพื้นฐานที่ ที่ดีนะครับในการที่เราศึกษาหาความรู้เนี่ยมันจะทำให้การลำดับความของเรานั้นง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจศาสนาที่ลึกซึ้งมากขึ้น ดังนั้น วันนี้เนี่ยอยากจะนำเสนอเรื่องราวของ ประวัติของนักนิติศาสตร์อิสลามก่อน ยุคแรกเลยพี่น้องเขาเรียกว่ายุคซอดัตซอดัตอิสลามก็คือยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มีชีวิตอยู่ เวลาที่เกิดปัญหา มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์ก็จะไปถามท่านนบี และนบีก็จะตอบแล้วก็บอก นะ แล้วก็นำสู่การปฏิบัติ วันที่นบีวะฟาตไปแล้วพี่น้องครับนะวันที่นบีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้รับ มรดกโดยตรงจากท่านนบีนั่นก็คือความรู้เรื่องศาสนา ถามว่า มีประเด็น บางประเด็นหรือไม่ที่เห็นไม่ตรงกันก็ต้องบอกว่ามี นะ คำถามต่อมาเอ๊ะแล้วทำไมไม่ไปถามนบีก็นบีไม่อยู่แล้วนบีเสียชีวิตไปแล้ว ก็เป็นการยึดนะครับความซิกอหรือว่าความน่าเชื่อถืออย่างตัวอย่างในตอนที่แล้วที่ผมพูดถึงเรื่องของ คนที่มียูนุบเนี่ย นะเมื่อเข้าเวลาถือศีลอดเนี่ยสามารถจะถือศีลอดได้ไหม ซึ่งก็มีการเห็นที่ต่างกันตั้งแต่ยุคสมัยของ เอ่อซอฮาบะห์แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ยุค ตาบีอีนนะซึ่งก็คือคนที่ เรียนศาสนา กับบรรดาซอฮาบะห์ ซึ่งในยุคตาบีอีนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับนะ เช่นท่านอิกริมะห์ คนรับใช้ของอิบนุอับบาสนะอิกริมะห์เนี่ยเป็นคนรับใช้ของอิบนุอับบาส อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี เป็นซอฮาบะห์ท่านนบีแล้วก็รายงานหะดีษ จำนวนมากด้วยนะครับ ท่านอัตออิบนุอบีรอบาห์ คนนี้ก็เป็นคนที่ เป็น นักวิชาการที่ได้รับ นะน่าเชื่อถือนะครับได้รับ ความมีคนที่มาเรียนหนังสือกับท่านเนี่ยเยอะ เพราะท่านเรียนกับซอฮาบะห์จำนวนมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยท่านอัตอบินอบีรอบาห์เนี่ยถ้าพูดถึงในหนังสือเซียรอาลัมอนุบะละเนี่ย ท่านเป็นคนที่ถ้าพูดถึงรูปนอกเนี่ยไม่หล่อพี่น้อง นะแขนเนี่ย แขนเนี่ย พิการนะครับ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยนะในหนังสือเซียรอาลัมอนุบะละบอกว่าแกะ เดินเร็วกว่า เพราะว่าเดินเนี่ยขาเป๋นะครับถ้าพูดภาษาไทยเนี่ยขาเป๋ อ่าเขาพูดถึงลักษณะการเดินของแกะเนี่ยแกะเดินเร็วกว่าท่านนะ นะแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ ไม่ไม่ได้ดูหล่อสวยอะไร แต่เหตุที่ได้รับการน่าเชื่อถือก็เพราะความรู้ในตัวของท่านนั่นแหละพี่น้อง จะเห็นว่าในสมัยปัจจุบันนี้เนี่ย คนมักจะให้ความสำคัญกับภายนอก โดยที่ไม่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งที่อยู่เป็น เอ่อเรื่องของนิสัยใจคอความรู้ที่อยู่ภายใน นะครับ นี่คือตัวอย่างอันหนึ่งก็คืออัตอบินอบีรอบะท่านตอวูส อิบนุไกซานนี่ก็คือเป็นระดับ ตาบีอีนนะครับมุฮัมมัดอิบนุซีรีนนะครับท่านอัสวัดอิบนุยาซีร นะยังมีท่านอัลคอนาอี นะครับแล้วก็ท่านจูเบรนะซาดอิบนุจูบัยร แล้วก็อีกหลายๆท่านที่เป็นระดับตาบีอีน แล้วมันก็จะมียุคหลังจากนั้นพี่น้องครับก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นศตวรรษที่สองถึงกลาง ศตวรรษที่สี่ ศตวรรษหนึ่งก็คือร้อยปีนะพี่น้องนะ ทศวรรษแปลว่าสิบปีแสดงว่า เริ่มแต่ฮิจเราะห์นะครับที่สองร้อยเป็นต้นมานะตั้งแต่ต้นสองร้อยเป็นต้นมาจนกระทั่งถึง กลางศตวรรษที่สี่ก็คือ ประมาณสอง สี่ร้อยห้าสิบ นะสี่ร้อยห้าสิบของฮิจเราะห์ ซึ่งถือว่าเป็นยุคอิจติฮาดเลย ยุคแห่งการวินิจฉัยเรื่องศาสนา นะเพราะประเด็นต่างๆเริ่มมีการ แตกประเด็นแตกประเด็นใหม่ๆออกมานะเรื่องการค้าขายที่มีธุรกิจธุรกรรมที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ และแน่นอนนะส่วนหนึ่งก็คือว่าการขยายตัวของ ศาสนาอิสลามเนี่ยบางอย่างก็ต้องบอกว่า มันก็จะมีข้อที่ตามพื้นเพถือว่าพื้นถิ่นนะพื้นพื้นที่ตรงนั้นด้วยในที่จะต้องผู้รู้ตรงนั้นต้องวินิจฉัย นะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยพี่น้องครับเขาก็รวบรวมเอาไว้ว่ามีระดับมุจตะฮิดเนี่ย ก็คือผู้ผู้ที่วินิจฉัยศาสนาได้เนี่ยนะ ถึงสิบสามคนด้วยกัน นะเมื่อนับรวมกันแล้วเนี่ยสิบสามคน โด่งดังขึ้นมาเป็นที่รู้จักลงมามีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยสิบสามคนด้วยกัน โดยที่พวกเขาเนี่ยจะรวบรวมแนวคิดและทัศนะต่างๆในมัซฮับของพวกเขาแสดงว่ามัซฮับที่เราเรียนกันเนี่ยสี่มัซฮับถูกไหม อะลิสุนนะวันญะมาอะห์เนี่ยความจริงแล้วมีถึงสิบสามนะ สิบสามแต่ว่าเรียนไม่ไหวหรอกพี่น้องมันเยอะ นะก็มีสิบสามแต่ว่าแนวคิด นะหรือของผู้ปฏิบัติตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่านซุฟยานอิบนู อูยันนะห์ แห่งเมืองมักกะฮ์มาลิกอิบนูอานัส แห่งเมืองมะดีนะห์ก็อิหม่ามมาลิกีเรานี่แหละพี่น้อง ฮัสซันบอสรีเมืองบัสรอห์อบูฮานีฟะห์ซุฟยานอัสซารี นะครับฮิจเราะห์ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแห่งเมืองกูฟะห์ ท่านอัลซาอีนะแห่งเมืองชามก็กระจายตัว นะท่านอิหม่ามเลส นะแห่งเมืองอียิปต์ นะครับแล้วก็ยังมีอีกนะเมืองแบกแดดเช่นดาวูดอัลซอฮิรีอิบนูจูเบตอิบนูจูเรรนะอัตตอบรีแห่งเมืองแบกแดด เห็นว่าจะทุกเมืองที่เป็นเมืองหลักๆของรัฐอิสลามตอนนู้นนะฮะจะเป็นหัวเมืองต่างๆเนี่ย ก็จะมีผู้รู้ที่อยู่แล้วก็เป็นระดับ วินิจฉัยศาสนาในประเด็นต่างๆแต่พี่น้องครับณปัจจุบันนี้นะ เรื่องของมัซฮับต่างๆเนี่ยก็สูญหายไปคำว่าสูญหายไปก็ หมายถึงว่าคนที่ยึดถือตามเนี่ยก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งไม่เหลืออยู่ นะนอกจากตำรับตำราที่ยังพอจะหาเจอหาพบบ้าง แต่คนที่ปฏิบัติตามเนี่ยเขาก็ค่อยๆ ล้มหายตายจากกันไป นะบางมัซฮับเนี่ยก็ยังคงเป็นอยู่ที่ล่ำลือมาเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยก็เหลืออยู่สี่มัซฮับด้วยกัน นะ ก็ที่ที่บอกเลยพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นฮานาฟี นะมาลิกีชาฟีแล้วก็ฮัมบาลีนี่ก็คือสี่มัซฮับที่มีผู้คนที่ยึดถือปฏิบัติตาม นะอยู่สี่มัซฮับ เอ่อแต่ถ้าเกิดเราจะ เอามานำเสนอกับพี่น้องเนี่ย เขารวบรวมเอาไว้ก็คือ แปด นะแปดมัซาฮิบแปดมัซฮับเนี่ยนะฮะ รวมถึงกลุ่มชีอะห์ด้วย ก็มีกลุ่มชีอะห์ที่ นะในเรื่องฟิกนะพี่น้องนะอันนี้พูดเรื่องฟิกนะ ในเรื่องฟิกเนี่ยชีอะห์เขาก็จะมี มัซฮับของพวกเขาด้วย นะครับแล้วก็กลุ่มคอวาริสสายกลาง เนี่ย ก็ยังมีอยู่ แต่น้อยไหมน้อยแล้ว แต่ที่เป็นอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เลยเนี่ยนะครับก็คือสี่มัซฮับที่เรา ได้ร่ำเรียนกันนะขออนุญาตพี่น้องครับ พูดถึงมัซฮับแรกเลยก็คือมัซฮับฮานาฟีก่อน นะมัซฮับฮานาฟีเนี่ยนะครับ อยู่ในฮิจเราะห์ที่แปดสิบท่านเกิดนะครับในฮิจเราะห์ที่แปดสิบพี่น้องตั้งตัวเลขไว้นะ ถึง ฮิจเราะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ นะก็คือเป็นยุคซะลัฟนั่นแหละ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับชื่อของอิหม่ามฮานาฟีเนี่ยท่านชื่อว่า นุอ์มานอันนุอ์มาน นะ บุตซาบิต แล้วก็เป็นคนเมืองกูฟะห์ นะปัจจุบันนี้ก็คือประเทศ อิรักนั่นเองนะครับกูฟะห์เนี่ยอยู่ในอิรัก แล้วก็เป็นลูกหลานของชาวเปอร์เซียนะที่เป็นอิสระชน นะ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ในประวัติศาสตร์เนี่ยได้ระบุเอาไว้ว่าท่านมีชีวิตอยู่ถึงสองราชวงศ์ด้วยกัน ราชวงศ์แรกก็คืออุมัยยะห์ซึ่งอุมัยยะห์เนี่ยพี่น้องก็ต้องพูดถึงว่าเมืองศูนย์รวมของอุมัยยะห์เนี่ยก็อยู่ที่เมืองดิมัชเมืองประเทศซีเรียในปัจจุบัน ส่วนอีกราชวงศ์หนึ่งก็ต่อเนื่องกันก็คือราชวงศ์อับบาซียะห์ อยู่ใน อยู่ในแบกแดดนะครับก็คืออิรักนะ เอ่อมีคนกล่าวว่าท่านเนี่ยอยู่ในยุคตาบีอีน บางคนก็บอกว่ายุคตาบีอิตตาบีอีนพี่น้องงงไหมตาบีอิตตาบีอีนกับตาบีอีน ตาบีอีนหมายถึงคนที่ทันซอฮาบะห์ แปลว่าท่านเนี่ยเรียนกับซอฮาบะห์ถ้าบอกว่าตาบีอีนเนี่ยท่านเรียนซอฮาบะห์เลย ก็คือท่านนุอ์มานบินซาบิตก็คืออิหม่ามอบูฮานีฟะห์เนี่ย แต่ถ้าบอกว่าตาบีอิตตาบีอีนแปลว่าท่านไม่เจอซอฮาบะห์แต่ท่านเรียนกับบุคคลที่ผมนำกล่าวไปแล้วก็คือยุคตาบีอีนอัตตอบินอบีรอบะห์ท่านตอวูสนะนี่คือยุคตาบีอีน นะได้เรียนอันอิกริมะห์นะอันนี้เรียนกับซอฮาบะห์เลย แต่ถ้าบอกตาบีตาบีอีนก็คือเรียนกับตาบีอีนอีกทีนึงเห็นไหม มันก็จะไล่มา ที่บอกว่าอยู่เป็นท่านเป็นตาบีอีนเนี่ยเพราะบอกว่า ท่านเนี่ยได้พบกับท่านอานัสบินมาลิก รอฎิยัลลอฮุอันฮุอานัสบินมาลิก นะเป็นซอฮาบะห์นะส่วนมาลิกบินอานัสเนี่ยอีกคนหนึ่งนะ อานัสบินมาลิกเป็นซอฮาบะห์แล้วก็รายงานหะดีษ และ ที่พบเนี่ยแล้วก็รายงานหะดีษมาก็คือหะดีษที่บอกว่าตอลบุลอิลมีฟารีดอตุนอาลากุลลิมุสลิม การแสวงหาความรู้นั้นเป็นเรื่องจำเป็นแก่มุสลิมทุกคน ส่วนสายรายงานสนัดอะไรก็แล้วแต่พี่น้องบางคนก็บอกว่าเป็นสายรายงานที่อ่อน นะแต่เนื้อหาต้องบอกก่อนว่ามาตัน สนัดมีปัญหาแต่ตัวมาตันเนี่ยซอฮียะห์เลยพี่น้องถูกต้องเลย เพราะมีหะดีษที่ซอฮียะห์มารองรับ นะครับก็คือมันซะละกะตอรีกอลยัลตามิซูฟีฮิอิลมัน ซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์ อันนี้หะดีษซอฮียะห์ มาพูดถึงฟอดีละห์ในการเรียนรู้ศาสนา ท่านนบีบอกผู้ใดก็ตามที่ออกไปเรียนรู้ศาสนา อัลลอฮ์จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ย ง่ายในการเข้าสวรรค์ของพระองค์ พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ วันนี้เราละหมาดถูกต้อง เราละหมาดเหมือนนบีเราถือศีลอดเรามีความรู้ศาสนาได้ไม่ได้มาจาก ดี เอ็น เอ นะ หรือกรรมพันธุ์ ของพ่อแม่แต่ประการใดดังนั้นไม่แปลกพี่น้องลูกอิหมัมติดยา มีไหมมีลูกอิหมัมติดยา นะลูกของ คนทั่วไปเลย พี่น้องขายขนมทั่วไปหรือเปิดร้านข้าวแกงกลับไปจบมะดีนะห์ เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือ มันก็แปลกไหมล่ะพี่น้องก็ต้องบอกว่าความรู้มันไม่ได้มาจาก ดี เอ็น เอ นะ มันมาจากการ บิตตะอัลลุมคือการเรียนการสอน มาจากการเรียนนั่นเอง ดังนั้น ท่านอบูฮานีฟะห์ท่านมีพ่อเป็นพ่อค้าขายผ้าพี่น้อง พ่อของท่านเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผ้าและท่านก็ขายผ้าด้วยนะ อาชีพของท่านก็คือเป็นพ่อค้าขายผ้าในเมืองกูฟะห์ หะดีษบทนี้เนี่ยนะล่ำลือกันมาว่า ท่านอบูฮานีฟะห์นี่แหละเป็นคนที่รับสายรายงานต่อมาจากท่านอานัสบินมาลิก นะอบูฮานีฟะห์เนี่ยพี่น้องถือว่าเป็นผู้นำด้านแนวคิด นะเป็นนักนิติศาสตร์อิสลามชาวอิรักเจ้าของมัซฮับ ฮานาฟี นะ อิหม่ามชาฟีอีได้กล่าวชื่นชมและก็ยกย่องท่านอบูฮานีฟะห์ไว้ว่า อันนาซุฟีฟิกฮิอายาลุนอาลาอบีฮานีฟะห์ ในเรื่องของนิติศาสตร์เนี่ย ผู้คนทั้งหลายล้วนแต่ นะ เป็นผู้นะผู้คนทั้งหลายเนี่ย ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณ ต่ออบูฮานีฟะห์เพราะเป็นคน แรกนะครับที่ ได้ ทำการ วินิจฉัยหรือทำการ พูดในเรื่องราวของฟิก นะแต่ถามว่าฟิกในเรื่องของในเรื่องของทฤษฎีเนี่ย อ่าก็เป็นบุคคลแรกแต่ที่เป็นอามันเนี่ยมันอยู่ในการปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มีแต่สมัยนู้นแล้วนะ คือคือพี่น้องครับมันมีสองคำนะอยากจะนำเรียนแบบนี้ก่อน หนึ่งก็คือเรื่องของอามาลียะห์แปลว่าในตัวของการปฏิบัติ นะซอริยะห์แปลว่าทฤษฎี วิชาตัจวีด ที่กันที่ที่วันนี้ที่เราเรียนกันเป็นเล่มเนี่ยพี่น้องอิกลาบ อิคฟาอิดฮาร์ อิดฮาร์นะอิดกอม นะ ถามว่าสมัยนบีเนี่ยสอนแบบนี้ไหม อ่านบีสอนซอฮาบะห์เสร็จปั๊บอันนี้อิกลาบนะอันนี้อิดกอมนะอันนี้อิคฟานะไม่มีพี่น้อง แต่การอ่านของท่านนบีนั่นแหละเป็นตัจวีดอยู่แล้ว อุลามะถอดการอ่านของซอฮาบะห์ที่รายงานเนี่ยการอ่านเนี่ยออกมาเป็นฮุกกลมตัจวีดที่เป็นทฤษฎีขึ้นมา หมายความว่าการอ่านของท่านนบีมีตัจวีดอย่างแน่นอน อันนี้หน่วงเสียงอันนี้ไม่หน่วงเสียง แต่มันไม่ได้เป็นทฤษฎีหมายถึงว่ามันยังไม่ออกมาเป็นรูปเขียนนะพี่น้อง ว่าเอาอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้มีอักษรอะไรบ้างแต่ถอดจากการปฏิบัติออกมา ถ้าพูดง่ายๆถ้าพี่น้องคนคนหนึ่งแกงส้มเนี่ยเขาแกงเป็น แต่ตวงยังไงเท่าไหร่เนี่ยยังไม่มีเขียนนั่นเอง แต่แกงเนี่ยรู้แต่แกงส้ม แต่ทฤษฎีของมันล่ะต้องเอาไปคั่วยังไงต้องมีอะไรอยู่ในนั้นมั่ง นะมันเป็นพริกใส่ปลาตอนไหน อันนี้ยังไม่มีใครเขียนออกมา เข้าใจนะแต่ว่าแกงส้มเป็นไหมเป็นเพราะครูพักรักจำจำพ่อแม่มา อ่าแต่ทฤษฎีล่ะ ที่เป็นเล่มออกมาเนี่ยเขียนออกมาเป็นเล่มเนี่ยเป็นวิชาแบบวิชาการเนี่ยอันนี้ อุลามะถอดความมาอีกทีหนึ่งพี่น้องต้องเข้าใจนะฟิกนะมันมีสมัยท่านนบีนั่นแหละ แต่จะเป็นทฤษฎีเป็นเล่มเนี่ยเขียนเป็นเป็นรูปแบบวิชาการเนี่ยมาจากอุลามะ นะที่จะมาจัดหมวดหมู่ต่างๆเพื่อให้ง่ายต่อการเรียนรู้ศาสนาอบูฮานีฟะห์เนี่ยเป็นพ่อค้าขายผ้าที่เมืองกูฟะอบูฮานีฟะห์ได้รับการศึกษาหาความรู้ นะแน่นอนว่าท่านขายผ้าแต่ท่านก็เรียนศาสนา นะครับโดยเฉพาะเรียนฟิกเนี่ยเป็นเวลาถึงสิบแปดปี พวกเราไปเรียนกันเมืองนอกนี่ สี่ห้า ปีหกปีอาเลมแล้ว <laughs> จริงๆนะพี่น้องเห็นไหมว่าความจริงเนี่ยเรียนเนี่ยมันต้องเรียนไปเรื่อยๆนั่นแหละมันไม่ใช่สี่ปีแล้วจบห้าปีหกปีจบเรียนเนี่ยสิบแปดปีอบูฮานีฟะห์เนี่ย กับท่านฮัมมาดอิบนุอบีสุไลมานโดยเฉพาะเลย นะโดยเฉพาะท่านฮัมมาดเนี่ยเอาวิชาฟิกมาจากอิบรอฮิมอัลคอนาอีใครเนี่ยอิบรอฮิมอัลคอนาอีตาบิอีนเนี่ย อิบรอฮิมอัลคอนาอีอบูฮานีฟะห์ได้มีความพิถีพิถันในเรื่องของการรับหะดีษ และหลักใช้หลักกิยาส ส่วนหนึ่งที่ ทำให้อบูฮานีฟะห์เนี่ย พี่น้องครับบางหะดีษบางบทที่ท่านไม่รับ เพราะท่านเข้มงวดมากในการรับหะดีษบางครั้งหะดีษที่มาถึงท่านเนี่ย มาในสถานะหรือว่าในสายในสถานะที่มันไม่น่าเชื่อถือท่านก็เลยปฏิเสธ หมายถึงมันมีหลายสนัดหลายหลายสาย นะสายรายงานมีเยอะ แต่สายรายงานที่มาเจอกับท่านอบูฮานีฟะห์เนี่ยมาแบบไม่น่าเชื่อถือท่านก็เลยใช้การวินิจฉัยเช่นเรื่องหนึ่งพี่น้อง ที่เป็นที่ล่ำลือกันในของมัซฮับฮานาฟีก็คือแต่งงาน ของผู้หญิงที่รอชีดะห์ รอชีดะห์แปลว่าอะไร แปลว่ารู้ผิดชอบชั่วดีสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ใช้เงินเป็น สามารถที่จะแต่งงานโดยไม่มีวลี เพราะเหตุใดพี่น้องเพราะเหตุว่า นะ ลานิกะอิลลาบี บีวลีเนี่ยนะครับหมายถึงว่าไม่นับว่าเป็นการแต่งงานเนี่ยถ้าหากว่าไม่นับว่ามีไม่มีวลีวะชาฮิดัยแล้วก็พยานทั้งสองหะดีษเนี่ย มาถึงในมาถึงท่านอบูฮานีฟะห์ในสภาพที่ไม่น่าเชื่อถือท่านก็เลยไม่ได้รับเอาไว้แต่นักวิชาการอีกสามมัซฮับเนี่ยบอกว่าหะดีษนี้อยู่ในสถานะที่ถูกต้องก็รับเอามาไว้ เห็นไหม การวินิจฉัยของท่านเนี่ยบนพื้นฐานความรู้ที่ถูกจำกัด ดังนั้น เรื่องของ เรื่องไหนเรื่องของ การแต่งงานของสุภาพสตรีหากว่าเราจะยึดถือสิ่งที่มีน้ำหนักแล้วก็ถูกต้องเนี่ย ก็ต้องยึดยุมฮุดอุลามะแปลว่าอะไรครับแปลว่าต้องมีวลีนั่นเองจะไปเอาของอบูฮานิฟะห์มาไม่ถูกต้องในกรณีที่เราเรียนรู้อีกสามมัซฮับด้วยนะ เข้าใจนะแต่ถ้าเกิดอัลลอฮ์เรียนอยู่แค่มัซฮับเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลยเนี่ยเล่มอยู่เล่มเดียวทั้งหมู่เกมเนี่ยเรียนอยู่เล่มเดียวเลยอันนี้อัลลอฮ์อภัยให้ เพราะความรู้ของท่านถูกจำกัด ดังนั้น สิ่งที่ท่านวินิจฉัยบนพื้นฐานตรงนี้ท่านเป็นความมีความเข้มงวดเรื่องของสายรายงานหะดีษจึงจึงอะไรครับจึงไม่รับหะดีษบางหะดีษที่สายรายงานไม่น่าเชื่อถือเมื่อมาถึงท่าน นะอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่น้อง อยู่ที่ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เมืองกูฟะ นะอยู่ที่เมืองกูฟะนะครับ นะอยู่ที่เมืองกูฟะอ่ะพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับนี่ก็คือประวัติของอบูฮานีฟะ หรือมัซฮับฮานาฟีนะแถวไหนเนี่ยพี่น้อง แถวอินเดียปากีเนี่ยเยอะเลยนะครับนะแล้วก็กลุ่มปาทานในบ้านเราเนี่ยก็จะยึดในมัซฮับฮานาฟีซึ่งเป็นหนึ่งในมัซฮับฟิกที่อยู่ในอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ก็ฝากเอาไว้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.